มาเด้อจ้าพี่น้อง ตำบักยมจ้ะ ตำมะยมปลาร้านัวๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ ตำมะยมตอนบ่ายจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายที่รักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เฮามากินตำบักยมจ้ะ แล้วก็มีผักบัวนะ หอมศรีสะเกษจ้า ตำบักยมแซ่บๆ ยามบ่าย มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันเด้อ สีสัน ลองตำเบิ่งจ้ะ ใส่ข้าวคั่วเนาะ ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็มีหอมใส่นำ กินเทื่อแรกเด้อจ้ะนี่ ใส่ข้าวคั่วนี่จ้ะ ว่ามันสิแซ่บบ่ ใบบักยม เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแก้ง่วง กินตำบักยมยามบ่ายจ้ะ แดดๆ ลองเอาผักบัวลงใส่เบิ่งจ้ะ จะแซ่บอยู่จ้ะ มันก็สิหอมข้าวคั่วเนาะ สูตรนี้เป็นพริกป่นนะจ๊ะ พริกป่น ข้าวคั่ว ปลาร้า ชูรส น้ำตาล สิว่าก้อยบักยมก็ว่าได้จ้ะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่จ้ะ เฮ็ดกินเทื่อแรก ตำบักยมใส่ข้าวคั่ว ผักบัว กับผักบัวเข้ากันอยู่จ้ะ ผักเปรี้ยวแซ่บ ย่างไปเด็ดบักยมมาจ้ะ สดๆ จากต้นเลยจ้า แล้วมาตำ ส่วงเลยจ้ะ ลองตำเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง สูตรนี้ก็แซ่บอยู่จ้ะ ถ้ามีปลาแดกตอนลงไปนี่สิคักกว่านี้อยู่จ้ะ ตำมะยมตอนบ่าย อยากหยังส้มๆ เนาะ แซ่บ กินมือมันจั่งคัก เปรี้ยว เปรี้ยวแซ่บ เปรี้ยวแซ่บ นี่ปลาแดกตอนฉีกนี่คือสิคักแล้วนะเด้ เอามาบ่หลาย แต่บักยมเอามาหน่อยหนึ่ง พอกำ แซ่บๆ มักกินส้มจ้ะ หน้านี้ก็หน้าบักยมเนาะ ย่างผ่านต้นบักยมก็น้ำลายแตก ก็จัดซะเลย ตำมะยม หอมเฮาก็เอามาตำใส่ในบักยมเลยจ้ะ อันนี้ก็เอามาโชว์จ้ะ เพื่อความสวยงามเนาะ แต่งจานจ้ะ แต่ว่าบ่แนะนำให้กินในนี้เด้อจ้ะ มันอาจสิมีดินมีหยังเนาะ บ่สะอาด ถ้าจะเอาไปกินไปปรุงอาหาร แนะนำให้ล้างให้สะอาดก่อนนะจ๊ะ หอมแดง แซ่บอะ บักยมเนี่ยตำยำแซ่บ เปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด ส่วงเลยจ้ะ ง่วงนอนนี่แม่นส่วงเลยดิ ตำบักยมเนี่ย ใบมันนี่กินได้จ้ะ ล้างสะอาดแล้ว ใบมะยม ไผมีกะปิเอากะปิใส่ก็ได้เด้อจ้ะ มันก็สิเพิ่มความนัวเข้าไปอีก อันนี้บ่มีบ่ได้ใส่จ้ะ ใส่แค่ปลาร้าอย่างเดียวเนาะ เหงื่อแตกเหงื่อแตน อร่อย ตำเองแซ่บเอง ตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์มจ้ะ กินตามสไตล์เจ๊คอนเฟิร์ม อีกจักคำก่อนจ้ะ เข็ดแข้ว ซ้ำบางใหญ่ก็เกือบหมดด้วยกันเด้อจ้ะนี่ เหลือนิดเดียว เปรี้ยว ตำบักยมเม็ดมันก็หลายเลยจ้ะ ส้ม บ่แม่นส้มตำเนาะ ตำมะยมเผ็ดๆ แซ่บๆ ปลาร้านัวๆ จ้า แซ่บคักอีหลี เปรี้ยวจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ